สวัสดีหนึ่งหนึ่งท่านที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีสองท่านที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีหกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมแวะมาทักทายแล้วก็พูดคุยแล้วก็มาขายขนม แล้วก็มาแจ้งอาการความคืบหน้า อาการป่วยของเชฟแต่งนะครับ สวัสดีพี่ๆทั้งสามสิบสองท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทั้งสามสิบเก้าท่านนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะครับก็อากาศดีนะครับวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทั้งห้าสิบเอ็ดท่านนะครับ
เป็นไร
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจนะครับของครัวแต่งสี่มินิเด้ง by เชฟแต่ง USA ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยทุกๆจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับคนไทยในอเมริกานะครับคนไทยใน เยอรมนีนะครับคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะครับคนไทยในญี่ปุ่นนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับคนไทยเราอยู่ทุกประเทศนะครับทั่วโลกนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังติดตามเพจของน้องชายผมอยู่นะครับก็คือ ครัวแต่งสี่มณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ ก็เชฟแต่งล้มป่วยมาตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับก็วันที่สี่ตุลานี้ก็ครบหนึ่งปีนะครับก็ตอนนี้ได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาพักรักษาตัวพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับออกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามา ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับที่เชฟแต่งได้กลับมาที่บ้านนะครับ อาการเชฟแต่งตอนนี้ก็ยังทรงๆตัวนะครับสวัสดีครับ สวัสดี
แต่ง
ทุกทุกท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ เชฟแต่งอาการเป็นยังไงบ้างครับก็อาการทรงตัวนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ ทุกๆท่านนะครับ ได้คุยกับเชฟแต่งได้ดูเชฟแต่งนะครับความคืบหน้าอาการนะครับเพราะว่าอาการโรคนี้ต้องใช้เวลานะครับต้อง ค่อยๆใช้เวลา ก็เราตอนนี้ก็กายภาพทุกวันนะครับวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับครับขอบคุณครับพี่บุษรานะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับก็ขนมก็ยังสั่งได้นะครับนี่ครับกลีบลำดวนกับ คอนเฟกนะครับคอนเฟกกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับกลีบลำดวนกล่องละเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็ปลาสลิดโลละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับมีไข่ทุกตัวนะครับหกหนึ่งหนึ่งโลมีหกตัวนะครับ ก็รายได้ทุกทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาตรงนี้นะครับมันไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าเชฟแต่งคนที่เป็นโรคนี้ต้องต้องเยอะต้องใช้เงินเยอะนะครับเราก็เข้าใจนะครับแล้วก็
น้ำลายไป
ตรงนี้เราขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งที่ อุดหนุนขนมก็เหมือนได้ช่วยเหลือเชฟแต่งนะครับก็เป็นค่าแพมเพิร์สมั่งค่าคนดูแลคือเราต้องมีคนดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเชฟแต่งนะครับนี่ครับก็กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราไม่เอากำไรตรงนี้ไปใช้ส่วนตัวแน่นอนนะครับ คือผมกับพี่สวยก็มีงานทำกันอยู่แล้วนะครับงานหลักแต่ว่าเงินเรา พอใช้ส่วนตัวไม่ไม่สามารถเลี้ยงน้องชายที่ป่วยติดเตียงได้นะครับตอนนี้ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรา ไปคุย ให้พี่ทุกๆท่านนะครับได้ คุยกับเชฟแต้งนะครับ นี่นะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่ครับเชฟแต้ง
นี่เชฟแต่ง
ตอนนี้เชฟแต้งอยู่บ้านนะครับนี่ครับ
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้ม
เชฟ
ยิ้ม
อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านแน่นอนนะครับ
ยิ้ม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 เร็ว
ก็ขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ปลาหมึกหมึกแดงนะครับขอบคุณมากครับก็ทุกๆท่านอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งเพจนี้ไปไหนนะครับก็รอเชฟแต้งหายนะครับตอนนี้เชฟแต้งก็ยังเจาะคออยู่นะครับแล้วก็ยังให้อาหารทางท้องอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับตอนนี้อยู่บ้านแล้ว
ง่วงเชฟแต่งง่วงแล้ว
ตอนนี้เพิ่งปลุกเชฟแต้งมานะครับเพราะจะไลฟ์สดนะครับก็ได้ให้เชฟแต้งมาทักทายพูดคุยกับพี่ๆบ้างนะครับ ก็ขนมก็เนี่ยครับของเชฟแต้งนะครับสามารถสั่งได้นะครับ คอนเฟกก็กีบลำดวนนะครับเพื่อช่วยเหลือเชฟแต้งนะครับ รอเราก็ยังหวังว่าเชฟแต้งจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่อาจต้องใช้เวลากับโรคนี้นะครับ แล้วก็ ให้กำอยากให้กำลังใจทุกๆท่านที่มีญาติป่วยที่เป็นโรคนี้อยู่นะครับ
นะ
ก็ต้องสู้นะครับผมเข้าใจเลยครับเพราะว่าเชฟแต้ง
ลูกยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มหน่อยเร็วเติมไปข้างนู้นเติมไปข้างนู้นเร็ว
ก็เนี่ยครับเชฟแต้งครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เติมไปละไปหาเติมละเติมไปฝั่งนู้น
นี่ครับก็ สำหรับ
อันนี้เติมไปฝั่งนู้นแล้วก็เอียงเอียงเชฟแต่งเอียงคอ
แตงทักทายแฟนเพจหน่อยเร็ว สำหรับทุกท่านที่ที่เข้ามาใหม่หรือเป็นแฟนเพจใหม่ที่เข้ามานะครับคือเพจนี้ไม่ใช่เพจของผมนะครับเป็นเพจของคนนี้นะครับคือน้องชายผมซึ่งเป็นฝาแฝดกันนะครับ ก็ หน้าเหมือนกันนะครับ
เหมือนไหมเหมือนไหมไหนใกล้ๆดูเหมือนไหมเหมือนเหมือนเลย
แล้วก็ เนี่ยครับตอนนี้ แล้วก็เรื่องวัคซีนก็อยากให้พี่ๆทุกท่านถ้ามีโอกาสได้ฉีดหรือว่าหาได้นะครับก็รีบฉีดกันนะครับ
เชฟยิ้มหน่อยยิ้มให้แฟนเพจหน่อยเร็ว
มันอันตรายนะครับโควิด
ยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยเร็วหรือ เอฟซี
แต้งยิ้มกับเอฟซีหน่อยเร็ว
อยู่ในกล่องเดี๋ยวยิ้ม
ยิ้มกับ เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อยเร็ว
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่สายวิวัฒน์นะครับพฤกษานะครับ
ยิ้ม เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ขอบคุณมากครับพี่มนมนนะครับ
<laughs> เหอะละ
ขอบคุณครับ
เหอะละมาเวอร์วังอลังการเร็ว
คุณสุพัชยานะครับ
มาเวอร์วังอลังการเร็ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณพี่ กาญจนาด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆท่านเลยครับสวัสดีครับพี่สมบัติ เด็ดดอกฟ้านะครับก็เนี่ยครับเชฟแต้ง ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งเพจนี้ไปไหนกันนะครับ รอเชฟแต้งหายนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยผมยังไม่ได้มีเวลาทำอาหารหรือคลิปอาหารใหม่ๆของผมเลยนะครับ คือผมต้องมาทำเพื่อไม่ให้เพจเงียบนะครับแล้วก็อยากให้เขาหายขึ้นมาแล้วเพจไม่หายนะครับก็ความตั้งใจเพจที่เขาทำเพจเขาคืออยากจะให้ อาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
ไหนแตงโมเรียกน้องไปทางนู้น
แตง แตง นี่ครับ
เห็นไหมเชฟแต่งเอาหางหันตาม
ก็หันมานะครับก็ ก็เนี่ยครับก็เรียกว่าตอบสนองนิดๆหน่อยๆนะครับ แทง เราก็ดีใจมากนะครับคือดีกว่าดีกว่าตอนดีจากตอนแรกที่มาถึงใหม่ๆมากนะครับคือมาจากตอนแรกนี่คือถ้าเราไม่รีบนำกลับมาถ้าไม่ได้น้ำใจจากพวกพี่ๆทุกท่านนี่เชฟแต่งเสียชีวิตไปแล้วแน่นอนครับถ้าเกิดยังอยู่ที่นู่นนะครับ เพราะอาการตอนนั้นหนักมากครับตอนนี้แผลกดทับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่าน อุดหนุนขนมอุดหนุนสินค้าทางเพจเราด้วยนะครับเพื่อเป็นรายได้
ยิ้มหน่อยเร็ว
ไว้ช่วยเหลือเชฟแต่งนะครับ
เร็วเนี่ยกำลังใจ เอฟซี
แล้ว
หน่อยเร็ว
แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ช่วยเหลือตลอดมาที่อุดหนุนตลอดมานะค้รับส่วนขนม
หลับแล วเชฟก็หลับแล้ว
เราส่งอาจจะมีช้าบ้างนะครับแต่ว่าถึงถึงแน่นอนครับถ้าช้าไปก็ขออภัยนะครับ
สู้สู้บอกเอฟซีสู้สู้ดิ เอฟ ซี สู้สู้
เนี่ยครับมือเราก็กายภาพมือก็ตอนนี้นิ่มนิ่มกว่าตอนแรกที่มาจากโรงพยาบาลมากนะครับ ที่มาจากนู่นมากนะครับคือตอนแรกเก่งแบบว่าตรงนี้เป็นแผลเลยครับข้างในนี่เก่งแบบจิกเลยครับแต่ตอนนี้ก็เรากายภาพก็ยังนิ่มๆก็ยังดีขึ้นนะครับ นี่ครับก็ยังเก่งบ้างนะครับแต่ว่าก็น้อยลงครับความดันก็ปกติอยู่ทุกวันนะครับ
ไม่มีไข้
ก็ไม่มีไข้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ฝากติดตามไว้ตลอดนะครับเราจะมาอัปเดตอาการน้องเรื่อยๆแล้วก็จะเอาคลิปเอา
ดึงแขนน้องลงมาให้ดูเลย
จะเอาคลิปนี่ครับ
แล้วก่อนดึงไม่ได้เลย
แต้งตอนนี้เก่งตอนนี้เก่งเมื่อก่อนนี้ดึงแบบตอนนี้
เก่ง ดึงดึงไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังพอดึงได้นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลยครับ
นี่ ยิ้มหน่อยเยอะยิ้มหน่อยนี่ดึงได้ละ
นี่ครับ ดึงได้นี่นะเมื่อก่อนเก่งกว่านี้เยอะครับตอนนี้เริ่ม แตงจับมือกันจับมือกันสู้สู้
ยิ้มหน่อยละยิ้มหน่อยขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเร็วๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชฟแตงบอกอยากจะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ
ลุกขึ้นมาพูดขอบคุณครับเร็ว
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณเบสครับ คุณพี่เบสนะครับ
เอ
สวัสดีครับคุณพี่วันดีนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ง่วงอันนี้ยังไม่ยิ้มเลย
ขอบคุณมากครับคุณศูนย์สายห้าคลาสสิกนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับก็ผมก็จะทำเต็มที่นะครับกับ การดูแลเพจแล้วก็การดูแลน้องชายนะครับก็ ถ้ามีสิ่งใดไม่ไม่ถูกใจหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็ ทำเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกท่าน คอยติดตามเพจของน้องชายผม ถึงเขาหายรอวันที่เขาหายกลับมาบอกบอกสูตรอาหารมาทำอาหารทำเพจที่เขารักนะครับทำรายการอาหารที่เขารักนะครับ
ต้องหายสิมา
ก็
สู้ ชู้ชู้
ครับขอบคุณทุกทุกท่านเลยครับคุณแม่ใบม่อนนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณชดาภานะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับ แตง ยิ้มกับแฟนเพจหน่อย
ยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยยิ้มกับแฟนเพจหน่อยขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณครับหน่อย
เร็ว ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ก็ตอนนี้ยังให้อาหารทางท้องอยู่นะครับ ครับขอบคุณมากครับคุณพี่กาญจนาครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านเลยครับขอบคุณทุกความอวยพรนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคุณแม่มดจอมยุ่งนะครับ
ยิ้มหน่อยเร็ว วันนี้เพิ่งตัดผมไป
คุณวันนี้วันนี้เพิ่งจะตัดผมไปนะครับ skinhead นะครับ หายดูเร็วนะครับครับคุณพี่พิกุลนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณฮานี่บ้าเฮอ บ้าเฮยเซงเป็ดนะครับ
เชฟเป็นคนขยันทำงานเชฟขยันมากสู้เชฟสู้
คือเชฟไปอยู่นู้นสิบหกปีคือทำงานตลอดเลยครับเราให้กลับก็ไม่ยอมกลับนะครับก็คือทำงานหนักนะครับ ก็ สามารถสั่งขนมกันได้นะครับพี่ๆครับขนมแล้วก็ปลาสลิดนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้เชฟนอนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ขอให้เชฟ
บ๊ายบาย
นอนก่อน
บ๊ายบายก่อนเร็ว
ก่อนนะครับก็
เอาบ๊ายบายก่อน
ขนมก็ยังสั่งกันได้เรื่อยๆนะครับ
ตอนลืม
ก็เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตอาการเชฟแต่งให้พี่ๆดูกัน เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้เชฟแต่งตลอดมานะครับแล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวธนวันตลอดมานะครับขอบคุณมากนะครับ ก็นี่ครับขนมคอนเฟกมีคอนเฟกกับกีบลำดวนนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันกดโดนนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งเพจนี้กันไปไหนนะครับ ก็ขนมเนี่ยครับก็ยังอุดหนุนได้ครับแล้วก็มีปลาสลิด เรามีปลาสลิดอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้ค่าส่งปลาสลิดต้องเป็นส่งแบบแช่แข็งอย่างเดียวนะครับค่าส่งก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเฉพาะค่าส่งค่าปลากิโลละสามร้อยบาทนะครับ ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งเพจนี้กันไปไหนนะครับพี่ๆครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่อง โควิดนะครับก็พี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับแล้วก็วัคซีนถ้าฉีดได้ให้ครบสองเข็มก็จะอุ่นใจกว่านะครับ
เอ้ยเก่ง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 
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่กิ่งฟ้าวิไลนะครับ
ทำไม
ครับขอบคุณครับ
ทำไมไม่ยิ้มเลย
คุณธันวรัตน์
ง่วงเลย
ภักดีกลางขอบคุณมากครับคุณพี่ธัญรัตน์ภักดีกลางคุณพี่นุสราพรนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็เนี่ยครับขนมก็สั่งได้นะครับครับขอบคุณมากครับคุณน้ำครับขอบคุณครับ คุณนิธินันนกนะครับหายไวๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ก็ อย่าเพิ่งทิ้งเพจน้องผมไปไหนนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเพจเอาคลิปเก่าๆที่เชฟแต่งทำอาหารที่ยังพอมีอยู่นะครับก็คือ คลิปมัน ไปอยู่ครับเพจที่แฮ็กไปซะเยอะนะครับเพจนี้เพิ่งจะตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้ไม่นานนะครับก่อนที่เชฟแต่งล้มป่วยนะครับตอนนี้เชฟแต่ง วันที่สี่ตุลานี้ครบหนึ่งปีนะครับที่ล้มป่วยนะครับ ครับขอบคุณคุณดารัตน์นะครับคุณพี่ดารัตน์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ปราศจากโรคภัยต่างๆนะครับขอให้ โควิดทำอะไรพวกพี่ๆไม่ได้นะครับ ก็ฝากเรื่องสุขภาพนะครับตอนนี้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะมา แจ้งอาการแล้วก็ไลฟ์สดใหม่ๆนะครับไลฟ์สดให้พี่มาคุยกับพี่ๆทุกท่านใหม่นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ก็ หวังว่ายังไม่ลืมเวอร์วังอลังการเชฟแต่งนะครับ ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย